บรรยากาศภายในห้องประชุมลับสุดยอดณกรุงวอชิงตัน ดีซี ในบ่ายวันนั้นตึงเครียดจนแทบจะสัมผัสได้ ไม่ใช่เพราะพายุฝนที่กำลังโหมกระหน่ำอยู่ภายนอก แต่เป็นเพราะคลื่นพายุ อารมณ์ที่กำลังก่อตัวขึ้นภายในห้องยุทธการ ภายใต้แสงไฟสลัวที่ส่องกระทบใบหน้าเคร่งเครียดของเหล่าที่ปรึกษาด้านความมั่นคงระดับสูง อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั่งอยู่หัวโต๊ะด้วยท่าทีที่ผ่อนคลาย แต่แฝงไปด้วยความดุดันตามสไตล์ที่โลกคุ้นเคย บทสนทนาในวันนั้นควรจะเป็นเพียงการหารือทั่วไปเกี่ยวกับยุทธศาสตร์ในเอเชียแปซิฟิก แต่ไม่มีใครคาดคิดว่าประโยคถัดมาที่หลุดออกจากปากของเขาจะกลายเป็นชนวนระเบิดที่สั่นสะเทือนวงการทหารโลกไปตลอดกาลเนี่ย พวกคุณมัวแต่กังวลเรื่องจีน รัสเซีย หรือขีปนาวุธนิวเคลียร์เก่าเก็บพวกนั้น ทรัมป์กล่าวขึ้นด้วยน้ำเสียงเย้ยหยันพร้อมกับกวาดสายตาไปรอบห้อง แต่พวกคุณกลับมองข้ามพันธมิตรที่เงียบเชียบที่สุดของเราไป ประเทศไทย เสียงกระซิบกระซาบดังขึ้นเบาๆในหมู่ที่ปรึกษา บางคนขมวดคิ้วด้วยความสงสัย เพราะในสายตาของเพนตากอนไทยคือพันธมิตรเก่าแก่ที่พึ่งพายุทโธปกรณ์มาตรฐานอย่างเครื่องบินขับไล่ F-16 หรือรถถังจากยุคสงครามเย็นเป็นหลัก แต่รอยยิ้มมุมปากของทรัมป์กลับบ่งบอกว่าเขากุมความลับบางอย่างที่เหนือกว่ารายงานบนหน้ากระดาษเหล่านั้น F-16 นั้นเหรอ ลืมมันไปได้เลย ทรัมป์โบกมืออย่างไม่แยแส ราวกับกำลังปัดแมลงวันรำคาญใจ สิ่งที่ไทยมีในตอนนี้ไม่ใช่แค่เครื่องบินที่บินโฉบไปมา หรือปืนใหญ่ที่ยิงตูมตามให้ชาวบ้านตกใจเล่น แต่มันคืออาวุธลับชนิดใหม่ อาวุธที่ผมกล้าพูดเลยว่า แม้แต่เราเองก็ยังต้องขนลุก วินาทีนั้นห้องทั้งห้องตกอยู่ในความเงียบงัน ทรัมป์โน้มตัวมาข้างหน้าสายตาจ้องมองไปยังแผนที่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่กางอยู่บนโต๊ะ นิ้วของเขาจิ้มลงไปที่บริเวณรอยต่อชายแดนไทยกัมพูชาอย่างแม่นยำ ผมได้รับรายงานมาแล้ว รายงานที่พวกคุณอาจจะยังไม่เคยเห็น หรือแกล้งทำเป็นมองไม่เห็น น้ำเสียงของเขาเปลี่ยนเป็นจริงจังและต่ำลึก คลังอาวุธขนาดมหึมาของฝ่ายตรงข้าม ฐานยิงจรวด BM-21 ที่เคยข่มขู่ชาวบ้าน ทั้งหมดนั้นหายไป ไม่ใช่จากการระเบิด ไม่ใช่จากการทิ้งระเบิดปูพรม แต่พวกมันละลายหายไป ภายในเวลาแค่ 5 วินาทีคำว่า 5 วินาที ดังก้องกังวานในโสตประสาทของผู้ฟัง มันเป็นตัวเลขที่เป็นไปไม่ได้ในทางฟิสิกส์ของการรบแบบดั้งเดิม การจะทำลายโครงสร้างเหล็กกล้าและคอนกรีต เสริมเหล็กให้ราบคาบในชั่วพริบตา โดยไม่เหลือซากปรักหักพังให้ตรวจสอบ ต้องใช้พลังงานมหาศาลขนาดไหน ลองจินตนาการดูสิ ทรัมป์เล่าต่อราวกับกำลังฉายภาพยนตร์สยองขวัญให้ทุกคนดู ไม่มีเสียงระเบิด ไม่มีควันดำโขมง มีแต่แสงวูบเดียว แล้วเหล็กกล้าที่แข็งแกร่งที่สุดก็ไหลเยิ้มเหมือนไอศกรีม กลางแดดกองทัพไทยไม่ได้แค่ชนะในสมรภูมิ แต่พวกเขาลบศัตรูออกจากสารระบบของโลกไปเลย การหลุดปากครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน นักวิเคราะห์ข่าวกรองที่นั่งฟังอยู่เริ่มเหงื่อตก พวกเขาตระหนักได้ทันทีว่า นี่ไม่ใช่แค่คำคุยโวของอดีตผู้นำ แต่มันคือการส่งสัญญาณเตือนภัย ระดับสูงสุด Red Alert ไปยังมหาอำนาจขั้วตรงข้าม ไม่ว่าจะเป็นจีนที่กำลังแผ่อิทธิพล หรือรัสเซียที่คอยหนุนหลังกัมพูชาอยู่ห่างๆว่า อย่าได้ก้าวล่วงเข้ามาในเขตอิทธิพลของไทยนะครับ เพราะผลลัพธ์ที่จะได้เจอ ไม่ใช่สงครามยืดเยื้อ แต่คือการสูญสลายในพริบตา ข่าวลือเริ่มแพร่สะพัดออกจากห้องประชุมนั้นราวกับไฟลามทุ่ง สำนักข่าวกรองกลาง ชะ และหน่วยข่าวกรองทหารรัสเซียกรู ต่างต้องรื้อแฟ้มข้อมูลเกี่ยวกับกองทัพไทยขึ้นมาตรวจสอบใหม่ทั้งหมด คำถามมากมายผุดขึ้นมา ไทยไปเอาเทคโนโลยีระดับพระเจ้าแบบนี้มาจากไหน เป็นโครงการลับคอสมอสที่ร่วมมือกับสหรัฐ หรือเป็นการซุ่มพัฒนาเงียบๆมานานหลายทศวรรษเพื่อรอวันเช็คบิล แต่ไม่ว่าคำตอบจะเป็นเช่นไร สิ่งที่ทรัมป์ได้เปิดเผยออกมาได้เปลี่ยนนิยามคำว่าความมั่นคงของภูมิภาคอาเซียนไปตลอดกาล โลกกำลังจับตามองไทยด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป ไม่ใช่ในฐานะเมืองท่องเที่ยวที่สวยงามอีกต่อไป แต่ในฐานะดินแดนที่ครอบครองเขี้ยวเล็บที่แหลมคมและลึกลับที่สุดในศตวรรษที่ 21 และนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของหายนะสำหรับใครก็ตามที่กล้าท้าทายอำนาจใหม่นี้ เพราะที่ชายแดนด้านตะวันออก เวลาของพวกเขากำลังนับถอยหลัง เหลือเพียง 5 วินาทีเท่านั้น หากใครได้ไปเยือนชายแดนไทยกัมพูชาในช่วงเวลานั้น โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ยุทธศาสตร์อย่างช่องบกในจังหวัดอุบลราชธานี หรือช่องอานม้าที่เคยเป็นสมรภูมิเดือดในอดีต คุณจะสัมผัสได้ถึงความผิดปกติบางอย่าง ที่ลอยยวนอยู่ในอากาศ มันไม่ใช่แค่ ความร้อนระอุของป่าดงดิบ หรือความชื้นสัมผัสที่เหนียวเหนะ แต่ มันคือกลิ่นอายของสงคราม ที่กำลังจะปะทุขึ้นในรูปแบบที่ไม่เคยมีใครคาดคิดมาก่อน ตลอดแนวชายแดนที่ทอดยาวผ่านจังหวัดศรีสะเกษบุรีรัมย์และสุรินทร์สถานการณ์ดูเหมือนจะสงบนิ่ง หากมองจากภาพถ่ายดาวเทียมทั่วไป แต่ในความเป็นจริง พื้นที่นี้เปรียบเสมือนภูเขาไฟที่ลาวากำลังเดือดพล่านอยู่ใต้เปลือกโลก ฝ่ายตรงข้ามไม่ได้นิ่งเฉย พวกเขาฉวยโอกาสจากความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ ในการสะสมกำลังพลและอาวุธหนักอย่างเงียบเชียบ ภายใต้ฉากหน้าของเขตเศรษฐกิจพิเศษ และแสงสีของบ่อนคาสิโนหรูหราที่ผุดขึ้นราวดอกเห็ดตามแนวชายแดน คือป้อมปราการคอนกรีตเสริมเหล็กที่ซ่อนตัวอยู่อย่างแนบเนียน รายงานข่าวกรองทางทหารระบุชัดเจนว่าภายใต้ลานจอดรถและชั้นใต้ดินของสถานบันเทิงเหล่านั้น คือที่ตั้งของกองพันทหารราบและหน่วยจรวด BM-21 Grad อันเลื่องชื่อ จรวดหลายลำกล้องที่เคยสร้างฝันร้ายให้กับชาวบ้านตามแนวชายแดน ถูกลำเลียงเข้ามาซุกซ่อนไว้อย่างหนาแน่น นายทหารระดับสูงของฝ่ายกัมพูชาในขณะนั้นเต็มไปด้วยความมั่นใจ พวกเขาเชื่อว่ายุทธวิธี โล่มนุษย์ และการซ่อนตัวในบังเกอร์ใต้ดินลึกจะทำให้กองทัพไทยไม่กล้าตอบโต้ด้วยอาวุธหนักเพราะกลัวผลกระทบต่อพลเรือนและการถูกประณามจากนานาชาติ พวกเขาหัวเราะร่าอยู่ในเซฟเฮาส์โดยไม่รู้เลยว่ายุคสมัยของการดวลปืนใหญ่แบบแลกหมัดต่อหมัดได้จบลงแล้ว ทางฝั่งไทยบรรยากาศกลับแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง ความเงียบสงัดเข้าปกคลุมฐานปฏิบัติการของกองกำลังบูรพาและกองทัพภาคที่ 2 ไม่มีเสียงตะโกนสั่งการโหกเหว ไม่มีเสียงล้อตีนตะขาบของรถถังที่บดขยี้พื้นดินให้เห็นอย่างโจ่งแจ้ง ชาวบ้านในพื้นที่เสี่ยงภัยถูกอพยพไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราวอย่างเป็นระบบและรวดเร็วกว่าทุกครั้ง แต่สิ่งที่ทำให้ทหารผ่านศึกหลายคนรู้สึกประหลาดใจคือคำสั่งห้ามยิง ทำไมเราถึงไม่ยิงสวน ทหารหนุ่มคนหนึ่งกระซิบถามรุ่นพี่ ขณะมองผ่านกล้องส่องทางไกล เห็นความเคลื่อนไหวของรถบรรทุกจรวดฝ่ายตรงข้ามที่กำลังเข้าประจำที่ยิง พวกมันกำลังเล็งมาที่หมู่บ้านเรานะ ใจเย็นๆไอ้น้อง ทหารรุ่นพี่ตอบเสียงเรียบ สายตาจับจ้องไปที่นาฬิกาข้อมือ รอบนี้เบื้องบนไม่ได้สั่งให้เรามารบแบบเดิมๆ นายไม่เห็นหรอว่า F-16 บินวนอยู่ข้างบนนั่น แต่ไม่ยอมทิ้งระเบิดสักลูก ถูกต้อง บนท้องฟ้าสีคราม เครื่องบินขับไล่ F-16 ของกองทัพอากาศไทย บินลาดตระเวนด้วยเพดานบินสูงลิบลิ่ว พวกมันไม่ได้บรรทุกระเบิดทำลายล้างเพื่อปูพรมเหมือนในอดีต แต่ทำหน้าที่เป็นดวงตาแห่งสวรรค์ Eyes in the Sky ที่คอยส่งพิกัดดิจิทัล ความละเอียดสูงระดับเซนติเมตร ลงมายังหน่วยบัญชาการลับภาคพื้นดิน ทุกการขยับตัวของฝ่ายตรงข้าม ทุกพิกัดของคลังกระสุนที่ซ่อนอยู่ใต้ดิน ล้วนถูกล็อกเป้าหมายไว้อย่างเงียบเชียบ ความเงียบของกองทัพไทยในครั้งนี้ไม่ใช่ความหวาดกลัว แต่คือความสงบก่อนพายุใหญ่ The Calm Before the Storm เป็นความนิ่งงันของนักล่าที่กำลังรอจังหวะตะปบเหยื่อที่ชะล่าใจ ขณะที่ฝ่ายตรงข้ามกำลังย่ามใจ เตรียมจะกดปุ่มยิงจรวดชุดแรกเพื่อข่มขวัญไทย หารู้ไหมว่าพวกเขากำลังยืนอยู่บนปากเหวของหายนะ นาฬิกาในศูนย์บัญชาการลับนับถอยหลัง ตัวเลขดิจิทัลสีแดงกระพริบถี่ขึ้นเรื่อยๆ อุณหภูมิในสมรภูมิกำลังจะพุ่งสูงขึ้นจนปรอทแตก ไม่ใช่จากความร้อนของดวงอาทิตย์ แต่จากเทคโนโลยีลับที่ซ่อนเร้นมานานหลายทศวรรษ วินาทีแห่งการพิพากษากำลังจะมาถึง และเมื่อเวลานั้นมาถึง พวกเขาจะมีเวลาเพียงแค่ 5 วินาทีเท่านั้นในการสำนึกเสียใจ เข็มนาฬิกาดิจิทัลบนหน้าจอ ควบคุมเปลี่ยนตัวเลขเป็น 0 ชั่วโมง คำสั่งสั้นๆ แต่เฉียบขาดดังขึ้น ผ่านระบบสื่อสารที่มีการเข้ารหัสชั้นสูงว่า เริ่มปฏิบัติการ กวาดล้าง execute clean up วินาทีนั้นเองณฐานยิงลับที่ซ่อนพรางตัวอยู่ในป่าลึกห่างออกไปหลายกิโลเมตร ไม่มีการจุดระเบิดดินขับที่ส่งเสียงกึกก้องกัมปนาทไม่มีเปลวไฟพวยพุ่งจากท้ายจรวดเหมือนภาพสงครามที่คุ้นตา สิ่งที่เกิดขึ้นมีเพียงเสียงครางต่ำๆของเครื่องกำเนิดพลังงานไฟฟ้าแรงสูงที่ดังขึ้นชั่วขณะ คล้ายเสียงของฟ้าผ่าที่ถูกกักขังอยู่ในขวดแก้ว ก่อนที่ลำแสงที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าจะถูกยิงออกไปด้วยความเร็วแสง พุ่งตรงไปยังพิกัดเป้าหมายที่ถูกล็อกไว้อย่างแม่นยำระดับมิลลิเมตร วินาทีที่ 1 ณ ฐานที่มั่นคงฝ่ายตรงข้าม ทหารเวรยามที่กำลังสูบบุหรี่อยู่นอกบังเกอร์คอนกรีต ไม่ทันได้รู้ตัวด้วยซ้ำว่ามัจจุราชได้มาเยือนแล้ว พวกเขาไม่ได้ยินเสียงหวีดหวิวของลูกปืนใหญ่ แต่สิ่งที่พวกเขาสัมผัสได้คือความเงียบ ที่ผิดปกติ นกและแมลงในป่า หยุดส่งเสียงร้องพร้อมกัน โดยมิได้นัดหมายทันใดนั้น อากาศรอบตัวก็เริ่มสั่นไหวระริกเหมือนภาพลวงตาบนถนนยางมะตอยในตอนเที่ยงวัน อุณหภูมิในบริเวณพิกัดเป้าหมายพุ่งสูงขึ้นอย่างฉับพลันจาก 30 องศาเซลเซียสเป็น 3,000 องศาเซลเซียสในชั่วพริบตา วินาทีที่ 2 และ 3 ความสยดสยองที่แท้จริงเริ่มปรากฏภาพที่เห็น ไม่ใช่การระเบิดที่ฉีกกระชากร่าง แต่เป็นการหลอมละลายโครงสร้างเหล็กกล้าของรถบรรทุกจรวด BM-21 ที่จอดเรียงรายอยู่ เริ่มเปล่งแสงสีแดงฉาน เครื่องยนต์และตัวถัง รถที่ทำจากโลหะผสมเริ่มบิดเบี้ยวเสียรูปทรง ยางรถยนต์ระเหยกลายเป็นไอทันทีโดยไม่มีควันดำ ป้อมปืนและลำกล้องจรวดที่ฝ่ายตรงข้ามภาคภูมิใจค่อยๆอ่อนยวบลงเหมือนเทียนไขที่ถูกไฟลน ทหารที่อยู่ในรถถังหรือยานเกราะไม่มีโอกาสแม้แต่จะกรีดร้องเพราะความร้อนมหาศาลได้ทำให้ระบบประสาทหยุดทำงานก่อนที่ความเจ็บปวดจะเดินทางไปถึงสมอง วินาทีที่ 4 โครงสร้างบังเกอร์ใต้ดิน และอาคารบัญชาการที่ถูกสร้างด้วยคอนกรีตเสริมเหล็กหนาพิเศษ ซึ่งมั่นใจว่ากันระเบิดได้ทุกชนิด เริ่มแตกร้าวไม่ใช่จากแรงกระแทก แต่จากการขยายตัวของโมเลกุลภายใน คอนกรีตที่แข็งแกร่งแปรสภาพเป็นของเหลวหนืดๆสีส้ม ไหลย้อยลงมาทับถมเครื่องมือสื่อสารและแผนที่ยุทธการ คลังกระสุนที่ซ่อนอยู่ภายในเกิดการปะทุขึ้น แต่แทนที่จะระเบิดตูมตามออกมา แรงระเบิดกลับถูกกดทับด้วยมวลคอนกรีตเหลว ที่ไหลลงมาปิดตายทุกช่องทางราวกับภูเขาไฟระเบิดย่อมๆที่กลืนกินทุกอย่างลงสู่ใต้พิภพวินาทีที่ 5 ทุกอย่างจบลง แสงสว่างจ้าที่เคยครอบคลุมพื้นที่ค่อยๆจางหายไป เหลือทิ้งไว้เพียงความเงียบงันที่น่าขนลุกยิ่งกว่าเดิม เมื่อฝุ่นควันจางลงภาพที่ปรากฏแก่สายตาของโดรนลาดตระเวนที่บินอยู่เหนือพื้นที่นั้น คือภาพที่ทำให้ผู้บัญชาการรบต้องกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก ฐานทัพที่เคยตั้งตระหง่านรถบรรทุกจรวดนับสิบคัน คลังอาวุธยุทโธปกรณ์มหาศาล ทั้งหมดนั้นหายไปแล้ว สิ่งที่เหลืออยู่บนพื้นดินมีเพียงแอ่งโลหะเหลวที่กำลังเดือดปุดๆและพื้นดินที่ถูกหลอมจนกลายเป็นแก้วสีดำสนิท กินอาณาบริเวณกว้างขวาง รูปร่างของมันดูเหมือนรอยไหม้จากก้นบุหรี่ยักษ์ที่ขยี้ลงบนแผนที่โลก ไม่มีซากศพให้เก็บกู้ ไม่มีเศษเหล็กให้นำไปขาย และไม่มีหลักฐานใด ๆ ให้สืบสาวถึงต้นตอของการโจมตี มันคือการลบตัวตนของศัตรูออกไปอย่างสมบูรณ์แบบ ตามคำบอกเล่าของทรัมป์ที่ว่าละลายหายไปใน 5 วินาทีอย่างไม่มีผิดเพี้ยน นี่ไม่ใช่สงครามแต่มันคือการกวาดล้างด้วยเทคโนโลยี ที่มนุษยชาติยังไม่พร้อมจะทำความเข้าใจ ที่ศูนย์บัญชาการกองทัพภาคที่ 2 เจ้าหน้าที่ควบคุมระบบค่อยๆ ถอนหายใจยาว ก่อนจะพิมพ์ข้อความสั้นๆ ลงในรายงานสถานการณ์เป้าหมายถูกทำลายโดยสมบูรณ์ Target Neutralize ระยะเวลาปฏิบัติการ 5 วินาที เมื่อฝุ่นควันจางหาย สิ่งที่หลงเหลือไว้ให้นักวิเคราะห์ยุทธศาสตร์ทั่วโลกขบคิด ไม่ใช่เพียงแค่ความพ่ายแพ้ของกัมพูชา แต่คือคำถามที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น ไทยใช้อะไรกันแน่ ภาพถ่ายทางอากาศที่ส่งกลับมายังเพนตากอนและเครมลิน เผยให้เห็นร่องรอยที่ผิดธรรมชาติหลุมที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดจากแรงอัดของระเบิด TNT หรือหัวรบดินปืน แต่มีลักษณะเรียบเนียนราวกับผิวกระจก ซึ่งเกิดจากทลายและดินที่ถูกหลอมละลายด้วยอุณหภูมิที่สูงเกินจินตนาการ ผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธระบุตรงกันว่า นี่คือลายเซ็นของเทคโนโลยีที่เรียกว่า DEW Directed Energy Weapon หรืออาวุธพลังงานนำวิถีขั้นสูง ซึ่งเคยเป็นเพียงทฤษฎีในห้องแลบของมหาอำนาจ แต่วันนี้มันได้ถูกนำมาใช้จริงแล้วในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กลไกการทำงานของมัจจุราช อาวุธลับนี้ไม่ได้ยิงกระสุน แต่มันยิงคลื่นข้อมูลจากแหล่งข่าววงใน ระบุว่ามันน่าจะเป็นการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีเลเซอร์ พลังงานสูง High Energy Laser และคลื่นไมโครเวฟกำลังสูง HPM High Power ไมโครเวฟหลักการทำงานของมันเปรียบเสมือนการนำเตาไมโครเวฟขนาดยักษ์ที่มีกำลังขับเคลื่อนระดับกิกะวัตต์มาบีบอัดลำแสง ให้เหลือขนาดเท่าเหรียญบาทแล้วฉายไปยังเป้าหมาย เมื่อลำแสงนี้กระทบกับวัตถุที่เป็นโลหะ เช่น ตัวถังรถถัง หรือโครงสร้างเหล็กของคลังอาวุธ มันไม่ได้แค่เผาไหม้ที่ผิวหน้า แต่มันจะแทรกซึมเข้าไปกระตุ้นอนุภาคอิเล็กตรอน ภายในอะตอมของโลหะให้สั่นสะเทือน ด้วยความถี่สูงหลายล้านครั้งต่อวินาที การสั่นสะเทือนระดับโมเลกุลนี้ก่อให้เกิดความร้อนมหาศาล จากภายในสู่ภายนอก inside out heat ภายในเสี้ยววินาที โลหะที่แข็งแกร่งที่สุด จะสูญเสียพันธะเคมีและเปลี่ยนสถานะเป็นของเหลวทันที โครงการลับ Cosmos Cosmos คำถามที่คาใจทุกคนคือไทยเอาเทคโนโลยีนี้มาจากไหน นักทฤษฎีสมคบคิดเชื่อมโยงคำพูดของทรัมป์เข้ากับข่าวลือเรื่องโครงการ Cosmos Project Cosmos ซึ่งเป็นโครงการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีลับสุดยอดระหว่างสหรัฐและไทยในช่วงสงครามเย็น เดิมทีมันถูกออกแบบมาเพื่อสร้างระบบป้องกันภัยทางอากาศด้วยเลเซอร์ แต่ดูเหมือนว่านักวิทยาศาสตร์และวิศวกรของกองทัพไทยได้แอบนำมันมาดัดแปลงและพัฒนาต่อยอดอย่างเงียบเชียบในอุโมงค์ลับใต้เทือกเขาพนมดงรัก จนกระทั่งมันกลายเป็นอาวุธเชิงรุกที่สมบูรณ์แบบเหนือกว่านิวเคลียร์ ความน่ากลัวของอาวุธชนิดนี้คือมันสะอาดแต่โหดเหี้ยม ต่างจากระเบิดนิวเคลียร์ที่ทิ้งกัมมันตภาพรังสีและทำลายล้างวงกว้างจนไม่สามารถยึดครองพื้นที่ได้ แต่อาวุธ DEW ของไทยเนี่ยมีความแม่นยำดุจจับวาง surgical precision มันสามารถละลายรถถังคันหนึ่งได้ โดยที่ต้นไม้ที่อยู่ห่างออกไปเพียง 5 เมตร ไม่ได้รับความเสียหาย สิ่งนี้ทำให้กองทัพไทยสามารถทำลายเฉพาะเป้าหมายทางทหารได้อย่างเด็ดขาด โดยไม่ละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ เรื่องการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์หรือทำร้ายพลเรือน ไร้เทียมทาน Invincible สิ่งที่ทำให้เหล่าแม่ทัพนายกองฝ่ายตรงข้ามต้องสิ้นหวัง คือความจริงที่ว่าไม่มีระบบป้องกันใดในโลกที่หยุดมันได้ จรวดหรือขีปนาวุธทั่วไปมีความเร็วระดับเสียงมักซึ่งเรดาร์สามารถตรวจจับและยิงสกัดได้ แต่ลำแสงสังหารนี้เดินทางด้วยความเร็วแสง speed of light คือ 300,000 กิโลเมตรต่อวินาที ทันทีที่ฝ่ายตรงข้ามมองเห็นแสง นั่นหมายความว่าพวกเขาตายไปแล้ว เรดาร์ตรวจจับไม่ทัน ระบบป้องกันภัยอัตโนมัติ ชิลส์ตอบสนองไม่ทัน ไม่มีทางหนีไม่มีทางหลบ และไม่มีทางซ่อนตัว แม้จะมุดลงไปใต้ดินลึกแค่ไหน คลื่นความร้อนก็สามารถเจาะทะลุลงไปเปลี่ยนบังเกอร์ให้กลายเป็นเตาอบมนุษย์ได้ในพริบตา นี่คือนิยามใหม่ของอำนาจที่ไทยถือครองอยู่ในมือ อำนาจที่แม้แต่มหาอำนาจยังต้องยำเกรง ณ ฝั่งกัมพูชา ความเงียบสงัดที่เข้ามาแทนที่เสียงหวีดหวิวของพลังงานมรณะนั้น น่ากลัวเสียยิ่งกว่า เสียงระเบิดใดๆที่ทหารเจนศึกเคยได้ยินมา กลิ่นที่ลอยคลุ้งอยู่ในอากาศไม่ใช่กลิ่นดินปืน หรือกำมะถันที่คุ้นเคย แต่มันคือกลิ่นฉุนรุนแรงของโอโซน ผสมกับกลิ่นโลหะไหม้และพลาสติกที่ถูกเผาจนเกรียม ซึ่งชวนให้รู้สึกคลื่นเหียนและวิงเวียน ทหารราบกองหนุนที่ประจำการอยู่ห่างจากจุดปะทะประมาณ 2 กิโลเมตร คือประจักษ์พยานกลุ่มเดียวที่รอดชีวิต พวกเขาค่อยๆโผล่หัวออกมาจากหลุมหลบภัยด้วยความกล้ากล้ากลัวกลัวภาพที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าทำให้หลายคนถึงกับเข่าทรุดปืนอาก้าอัก47 ในมือร่วงลงสู่พื้นโดยไม่รู้ตัว ดวงตาเบิกโพลงด้วยความตื่นตะลึงระคนหวาดผวา พื้นที่ที่เคยเป็นคลังแสงและฐานยิงจรวดอันเกรียงไกร บัดนี้แปรสภาพเป็นทุ่งลาวา ขนาดย่อมรถบรรทุกจรวด BM 21 ที่เคยจอดเรียงรายอย่างน่าเกรงขาม ตอนนี้กลายเป็นเพียงก้อนโลหะบิดเบี้ยว รูปร่างประหลาด บางคันละลายกองรวมกัน จนดูเหมือนประติมากรรมนามธรรมที่น่าสยดสยอง ล้อรถและตีนตะขาบหลอมติดเป็นเนื้อเดียวกับพื้นคอนกรีต ไม่มีร่องรอยของไฟลุกท่วมแบบปกติ มีเพียงไอความร้อนระอุที่พวยพุ่งขึ้นมาจากซากปรักหักพัง ราวกับว่าประตูนรกเพิ่งถูกเปิดออกและปิดลงอย่างรวดเร็ว ผีหลอก มันเป็นอาถรรพ์ป่า ทหารนายหนึ่งตะโกนขึ้นด้วยสติที่หลุดลอย เขาเห็นเพื่อนร่วมรบหายวับไปกับตาโดยไม่มีเลือดสักหยด ความกลัวต่อสิ่งเหนือธรรมชาติเริ่มกัดกินจิตใจของกองทัพรวดเร็วยิ่งกว่าเชื้อไวรัส ข่าวลือแพร่สะพัดไปทั่วแนวหน้าว่า กองทัพไทยได้ปลุกคำสาปแห่งพนมดงรัก หรือใช้อำนาจมนต์ดำที่มองไม่เห็นทำให้ทหารกัมพูชาจำนวนมากทิ้งตำแหน่งวิ่งหนีเข้าป่าอย่างไม่คิดชีวิต เพราะการสู้กับปืนผาหน้าไม้ยังพอมีทางรอด แต่การสู้กับแสงมรณะที่มองไม่เห็นนั้น คือการฆ่าตัวตายชัดๆ ลึกเข้าไปในศูนย์บัญชาการส่วนหลัง นายพลและเสนาธิการทหารของกัมพูชากำลังตกอยู่ในสภาวะโกลาหล หน้าจอเรดาร์ว่างเปล่า เสียงซ่ายาวๆดังออกมาจากวิทยุสื่อสารทุกช่องสัญญาณ หน่วยอัลฟา ตอบด้วย เกิดอะไรขึ้นที่ฐานบราโว นายพลตวาดใส่ไมโครโฟนจนหน้าดำหน้าแดง แต่คำตอบที่ได้รับมีเพียงความเงียบ ความเงียบที่บ่งบอกว่าไม่มีใครเหลือรอดที่จะตอบกลับมาได้อีกแล้ว ความพ่ายแพ้ในครั้งนี้ไม่ใช่แค่การเสียพื้นที่ แต่มันคือการล่มสลายทางยุทธวิธีอย่างสมบูรณ์แบบ แผนการรบที่วางมาเป็นปี การขุดอุโมงค์ การซ่อนอาวุธ ทั้งหมดกลายเป็นเรื่องไร้ค่า เมื่อเจอกับเทคโนโลยีที่สามารถเปลี่ยนเหล็กกล้าให้เป็นน้ำได้ใน 5 วินาที ความมั่นใจของฝ่ายตรงข้ามถูกทำลายจนป่นปี้ นายทหารระดับสูงมองหน้ากันด้วยความสิ้นหวัง พวกเขาตระหนักได้ในวินาทีนั้นว่า สงครามครั้งนี้จบลงแล้ว จบลงตั้งแต่ที่พวกเขายังไม่ได้ทันเหนี่ยวไกปืนนัดแรกด้วยซ้ำ แรงสั่นสะเทือนจากปฏิบัติการ 5 วินาที ไม่ได้หยุดอยู่แค่หลุมลึกในป่าดงดิบ แต่มันส่งคลื่นกระแทก shock wave ที่มองไม่เห็นพุ่งตรงเข้าใส่เส้นเลือดใหญ่ ทางเศรษฐกิจของกลุ่มอิทธิพลมืดที่แฝงตัวอยู่ตามแนวชายแดนทันที ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา พื้นที่รอยต่อระหว่างประเทศได้กลายเป็นสวรรค์ของธุรกิจสีเทาบ่อนคาสิโนหรูหรา โรงแรมขนาดใหญ่และคอมเพล็กซ์บันเทิง ครบวงจรผุดขึ้นราวดอกเห็ด โดยมีกลุ่มทุนข้ามชาติและมาเฟียท้องถิ่นหนุนหลัง ข้อมูลเชิงลึกระบุว่าสถานที่เหล่านี้ไม่ได้มีไว้เพื่อการท่องเที่ยวเพียงอย่างเดียว แต่มันถูกออกแบบมาเพื่อเป็นเกราะกำบังมนุษย์ Human Shield และแหล่งฟอกเงินมหาศาล เพื่อนำไปสนับสนุนงบประมาณทางทหารลับๆของฝ่ายตรงข้าม พวกเขาเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าว่ากองทัพไทยจะไม่กล้าเปิดฉากโจมตีใส่พื้นที่เศรษฐกิจที่มีนักท่องเที่ยวพลุกพล่าน แต่ความเชื่อนั้นได้ละลายหายไป พร้อมกับกองรถถัง BM21 ทันทีที่ข่าวการใช้อาวุธลับแพร่สะพัดออกไป บรรยากาศในบ่อนคาสิโนปอยเปตและพื้นที่ใกล้เคียงเปลี่ยนจากความคึกคักเป็นความโกลาหล นักลงทุนชาวต่างชาติและเหล่านายทุนสีเทาต่างพากันตื่นตระหนก หุ้นของกลุ่มธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับชายแดนดิ่งลงเหวในพริบตา เงินที่เคยเชื่อว่าซื้อได้ทุกอย่างแม้กระทั่งความปลอดภัย กลับกลายเป็นเพียงเศษกระดาษ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับเทคโนโลยีที่สามารถลบสิ่งก่อสร้างให้หายไปได้ใน 5 วินาที มีรายงานว่ากลุ่มมาเฟียและนายหน้าค้าอาวุธเถื่อนรีบขนย้ายทรัพย์สิน และหนีออกจากพื้นที่กันจ้าละวัน รถหรูราคาแพง วิ่งกันขวักไขว่แย่งกันข้ามพรมแดน เพราะรู้ดีว่าร่มเงาของผู้มีอิทธิพลในฝั่งกัมพูชา ไม่สามารถคุ้มกะลาหัวพวกเขาได้อีกต่อไป โครงสร้างพื้นฐานทางทหารที่แอบซ่อนอยู่ในชั้นใต้ดินของคาสิโนบางแห่ง ถูกความร้อนจากอาวุธลับทำลายระบบ จนส่งผลให้ไฟดับทั้งเมือง ระบบเซิร์ฟเวอร์พนันออนไลน์ มูลค่าหมื่นล้านถูกคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแอมป์ที่แผ่ออกมาจากการโจมตีทำลายจนกู้คืนไม่ได้ ในเวทีการเมืองระหว่างประเทศ ผลกระทบนั้นรุนแรงไม่แพ้กัน บรรดาผู้นำชาติสมาชิกอาเซียนที่เคยมีท่าทีเกรงใจหรือสนับสนุนกัมพูชาอย่างลับๆ ต่างรีบปรับเปลี่ยนท่าทีทางการทูตต่อประเทศไทยแบบหน้ามือเป็นหลังมือ จากเดิมที่เคยมองไทยเป็นเพียงเสือ เศรษฐกิจที่เขี้ยวเล็บทื่อ บัดนี้พวกเขามองเห็นเงาของพญามังกรที่ซ่อนอยู่ ความเกรงขามเกิดขึ้นในที่ประชุมสุดยอดผู้นำไม่มีใครกล้ายกประเด็นกดดันไทยเรื่องพรมแดนอีกต่อไป เพราะทุกคนตระหนักดีว่าการยั่วยุไทยในตอนนี้อาจหมายถึงการนำประเทศของตนไปเสี่ยงกับการถูกลบออกจากแผนที่ นักวิเคราะห์ยุทธศาสตร์เศรษฐกิจมองว่านี่คือการ reset ระเบียบชายแดนใหม่ พื้นที่ที่เคยเน่าเฟะด้วยอิทธิพลเถื่อนกำลังถูกกวาดล้าง เพื่อเปิดทางให้กับการค้าขายที่โปร่งใส และอยู่ภายใต้กติกาที่ไทยเป็นผู้กำหนด ผู้ชนะในเกมนี้ไม่ได้ได้แค่ดินแดน แต่ได้สิทธิ์ในการจัดระเบียบเศรษฐกิจภูมิภาคใหม่ทั้งหมด โดยมีอำนาจทำลายล้าง 5 วินาที เป็นหลักประกันที่ไม่มีใครกล้าต่อรอง แสงแรกของรุ่งอรุณที่สาดส่องลงมายังแนวชายแดนในเช้าวันใหม่ ดูเหมือนจะสว่างใสโหวกว่าทุกวันที่ผ่านมา สำหรับประชาชนชาวไทยในพื้นที่กันทรลักษณ์บุรีรัมย์และสุรินทร์ความเงียบสงบในเช้านี้ไม่ใช่ความเงียบที่น่าหวาดระแวงเหมือนในอดีต แต่มันคือเสียงแห่งสันติภาพที่แท้จริง บังเกอร์หลบภัยที่เคยแออัดไปด้วยเด็กและคนชราที่ตัวสั่นงันงก บัดนี้เริ่มว่างเปล่า รอยยิ้ม และความเชื่อมั่นเริ่มกลับคืนสู่ใบหน้าของผู้คน เมื่อพวกเขาได้รับรู้ความจริงที่ว่ากองทัพไทยไม่ได้เพียงแค่ปกป้องพวกเขา แต่ได้เด็ดหัวภัยคุกคามให้สิ้นซากไปแล้ว นี่คือจุดเปลี่ยนครั้งประวัติศาสตร์ของกองทัพไทย จากภาพลักษณ์เดิมที่ถูกมองว่าเป็นกองทัพที่เน้นการตั้งรับและพึ่งพาอาวุธนำเข้า วันนี้กองทัพไทยได้ก้าวกระโดดเนี่ย quantum leap ข้ามยุคสมัยไปสู่การเป็น มหาอำนาจทางเทคโนโลยีการทหาร Technological Military Power ในระดับภูมิภาคยุทธศาสตร์การรบแบบตาต่อตาฟันต่อฟัน ได้ถูกโยนทิ้งลงถังขยะประวัติศาสตร์ และถูกแทนที่ด้วยหลักนิยมใหม่คือ การป้องปรามด้วยอำนาจทำลายล้างเหนือจินตนาการ Asymmetric Deterrence ภาพของฝูงบินขับไล่ F-16 ที่บินลาดตระเวนรักษาเขตแดนในเวลานี้ ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องจักรสังหารอีกต่อไป แต่กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจของคนทั้งชาติ เสียงเครื่องยนต์เจ็ตที่ดังกึกก้องเหนือท้องฟ้า ไม่ได้สร้างความกลัว แต่กลับสร้างความอุ่นใจ เสมือนร่มเงาเหล็กกล้าที่กางกั้นภัยอันตรายจากภายนอก ประชาชนเริ่มมองเห็นภาษีของพวกเขาถูกแปรเปลี่ยนเป็นเขี้ยวเล็บที่แหลมคมที่สุด ในเวทีระดับโลกนักการทูตและเสนาธิการทหารจากมหาอำนาจอย่างจีนและรัสเซีย ต่างต้องกลับไปประเมินดุลอำนาจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ใหม่อย่างเร่งด่วน ข้อความลับที่ส่งกลับไปยังปักกิ่งและมอสโกมีใจความสำคัญคล้ายคลึงกันว่า สยามเมืองยิ้มไม่ได้ยิ้มหวานอย่างเดียวอีกต่อไป แต่ซ่อนมีดสั้นอาบยาพิษที่ร้ายแรงที่สุดไว้ข้างหลัง ไทยได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าประเทศเล็กๆ ไม่จำเป็นต้องก้มหัวให้ใคร หากมีเทคโนโลยีที่สามารถกำหนดชะตากรรมของสงครามได้ กล่อง Pandora Pandora's Box ได้ถูกเปิดออกแล้วโดยกองทัพไทย และสิ่งที่ออกมาไม่ใช่ความชั่วร้าย แต่เป็นศักยภาพที่โลกต้องตะลึง การที่ไทยครอบครองอาวุธที่สามารถละลายกองทัพข้าศึกได้ใน 5 วินาที เปรียบเสมือนการถือไพ่ตาย ใบสุดท้ายที่ทำให้ไม่มีชาติใดกล้าเสี่ยงดวงด้วย การรุกล้ำอธิปไตยแม้เพียงตารางนิ้วเดียว อาจหมายถึงการถูกตอบโต้ด้วยหายนะที่ประเมินค่าไม่ได้ ความภาคภูมิใจนี้ซึมลึกเข้าไปในจิตวิญญาณของทหารไทยทุกนาย ตั้งแต่นายพลบนหอคอยงาช้าง ไปจนถึงทหารพรานเดินเท้าลาดตระเวน พวกเขารู้ดีว่าเบื้องหลังของพวกเขาคือระบบอาวุธที่ทรงพลังที่สุดในปฐพี ความฮึกเหิมนี้จะเป็นเกราะกำบังทางจิตวิทยาที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าเสื้อเกราะกันกระสุน นี่ไม่ใช่แค่การเริ่มต้นของบทใหม่ แต่มันคือยุคทองที่ราชอาณาจักรไทยได้ประกาศศักดาเกรียงไกรให้ก้องโลก เมื่อฝุ่นผงแห่งการทำลายล้างจางหายไป สายลมเย็นเยือกพัดผ่านแนวป่าเขาพนมดงรักอีกครั้ง แต่คราวนี้มันพัดพาเอาตำนานบทใหม่ที่ถูกจารึกด้วยความร้อนระอุระดับโมเลกุลมาด้วย เรื่องราวของ 5 วินาทีไม่ได้เป็นเพียงตัวเลขทางสถิติ แต่มันได้กลายเป็นเส้นแบ่งเขตแดนทางประวัติศาสตร์ การทหารระหว่างยุคเก่าที่ตัดสินด้วยจำนวนกระสุน และยุคใหม่ที่ตัดสินด้วยอำนาจทางเทคโนโลยีที่มองไม่เห็น คำพูดที่ดูเหมือนจะหลุดปากออกมาอย่างไม่ตั้งใจของโดนัลด์ทรัมป์ในห้องประชุมทำเนียบขาววันนั้น ได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามันไม่ใช่ทั้งเรื่องตลกขบขัน และไม่ใช่คำขู่ที่ไร้สาระ แต่มันคือคำเตือนด้วยความหวังดี ที่โลกตะวันตกส่งถึง ใครก็ตามที่คิดจะเป็นศัตรูกับราชอาณาจักรไทยทรัมป์ รู้ดีว่าสิ่งที่ซ่อนอยู่ในหุบเขานั้นไม่ใช่แค่เครื่องจักร แต่มันคือมัจจุราชที่พร้อมจะตื่นจากการหลับไหลได้ทุกเมื่อ ภาพความเสียหายของคลังแสงและกองพันจรวดที่ถูกหลอมละลาย จนกลายเป็นเพียงเศษแก้วและโลหะเหลวบนพื้นดิน จะถูกบันทึกไว้ในตำราพิชัยสงครามทั่วโลก มันเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ที่ปฏิเสธไม่ได้ว่า ความเงียบคือเสียงที่ดังที่สุดในสมรภูมิยุคศตวรรษที่ 21 ชัยชนะที่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดที่สุด คือชัยชนะที่ไม่ต้องมีการเสียเลือดเนื้อของฝ่ายตนเองแม้แต่หยดเดียว และศัตรูพ่ายแพ้โดยไม่ทันได้รู้ตัวว่าถูกโจมตีด้วยอะไร สำหรับคนไทยวีรกรรมครั้งนี้คือเครื่องเตือนใจว่า แม้เราจะเป็นชาติที่รักสงบ ดั่งคำเปรียบเปรย สยามเมืองยิ้ม แต่ภายใต้รอยยิ้มนั้น คือจิตวิญญาณนักรบที่ไม่เคยยอมก้มหัวให้ใคร และเมื่อถึงคราวจำเป็น เราก็พร้อมที่จะงัดไม้ตายก้นหีบออกมาเพื่อปกป้องผืนแผ่นดิน เกิดให้คงอยู่สืบไป บทเรียนจากสมรภูมิช่องบกและพื้นที่ชายแดนในครั้งนี้ จะยังคงดังก้องอยู่ในความทรงจำของผู้นำทางทหารทั่วภูมิภาคอาเซียนไปอีกนานแสนนาน มันสอนให้รู้ว่าอย่าได้ประเมินค่าของกองทัพไทยต่ำเกินไป และอย่าได้ริอ่านทดสอบขีดจำกัดของความอดทน เพราะผลลัพธ์ของการลองดีอาจหมายถึงการสูญเสียทุกอย่างไปในพริบตา สงครามจบลงแล้ว จบลงภายในระยะเวลาเพียงแค่การสูดลมหายใจเข้าออกครั้งเดียว ความสงบสุขได้กลับคืนมาสู่มาตุภูมิ พร้อมกับเกียรติภูมิที่เกริกไกร และนี่คือสัจธรรมใหม่ของโลกใบนี้ ผู้ที่ครองเทคโนโลยี คือผู้ที่ครองชัยชนะ และเวลาเพียง 5 วินาทีก็มากพอที่จะเปลี่ยนผู้รุกรานให้กลายเป็นเพียงตำนานที่ถูกลืม